มาครับขบวน 258 นะครับ มาในเวลา 2:52 น.นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรี โอ้แดงๆ ครับ พยายามบ่ายครับ นานพอสมควรครับ
เราสมควร
258
ก็แสนกว่า
ซอมนะครับ 4131
ตอมนะ4131นะคะ
อ่านต้อมนะครับ 4131
ต้อมนะครับ เอาครับ
เราจะวิ่งช้านิดนึงครับอัตโนมัติข้างหน้ายังไม่ลง
ไหน
สุดท้ายโอ้โห ครับประมาณ20กว่านะครับพอกรอ ช้าๆดีแล้วครับ เพื่อชีวิตจะปลอดภัย